หมุนและหมุนและ โดยพลทหารว่ะ
เฮ้ย เอาเลยเหรอ
เอาเลย เราได้ roleplay พลทหารนะเนี่ย
อ่ามึงมึงมึงจะเป็นใครมึงจะเป็นใครยศยศอะไร บอกยศมาแต่ละคนเลย
เดี๋ยวกูเป็นจ่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเป็นไอ้นี่พลเอกประยุทธ์
พ่อไม่เอาชุดไม่เอาชื่อนั้น
เดี๋ยวเป็นพลเอกเป็นพลเอก
อ่ะพลเอกพลเอกพลเอกตั้มพลเอกตั้มกูกูเป็นจ่ากูเป็นจ่ากูอยากเป็นจ่า
ใครเป็นอะไรใครเป็นจ่า อ่าโอเคโอเคโอเคเฮ้ย
เออกูเป็นร้อยตรีเองเพื่อน
ร้อยตีร้อยตีสตูลเหรอ
ร้อยตีโอเค
เออ
กระทรวงเป็นรอดอไปให้กระทรวงเป็นรอดอ
เออร้อย ร้อยตรี รอรอเหี้ยอะไร
ร้อย
กระทรวงกระทรวงเป็นเด็กรอดอนะ
เออ
เอ้ย
มาหัวเกียงเนี่ย
กระทรวงเป็นเด็กรอดอ
ใครใครเป็นจ่าวะใครเป็นจ่าวะ
กูกูกู
ตายเป็นจ่า
โอเคมาเอ่อฝากฝากฝากจ่าไตสั่งสอนกระทรวงให้เป็นเอ่ออนาคตของชาติด้วยนะ
เออเออเออไอรอดอไอรอดอมานี่มานี่
เออรอพ่อ
ไอกระทรวงมึงอยากเป็นอะไรเอาแบบสั้นๆ
สั้นๆเหรอ
เออนักศึกนักนักศึกษา
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างละมีอะไรบ้างละเมื่อกี้
แบบเรื่อง
นักนักศึกษา
จ่า
เอ่อสุภาพเอ่อ
มีจ่า
นักศึกษาวิทยาทหารทุกคน
จ่าด้วยครับ
ไม่ไม่มี
มีจ่ามีร้อยเอกใช่ไหม
นายร้อยใครเป็นนายร้อยไม่มี
เออ
มีแล้วก็มีอะไรนายพลเหรอ
ร้อยร้อยร้อย
เฮ้ยกูเป็นพลเอก
จ่าจุ้ย
กูเป็นพลเอกกูไม่ทำอะไรกูจะไม่ทำอะไรเลยกูจะไม่ทำอะไรทั้งเกมกูจะดูพวกมึง
อุ้ยเหี้ยใครวะ
กูจะดูพวกมึงจุก
แล้วกู ขอกูขอเป็นนายพันได้ไหมขอ
ไม่จะดงเหรอ
เอ้ยจ่าจ่าสั่งสั่งรอรอดิวิดพื้นสิบที
เป็นนายพัน
รอรออยู่ไหนรอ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 ลุงนั่งลุงนั่งลุงนั่งสิบที
เฮ้ย
เอ้ย
ปฏิบัติ
เดินเลยมันมาแล้ว
เราไม่รู้แต่แต่มี
เอาเฮ้ยใครวะ เฮ้ยเฮ้ยบล็อกบล็อก
มีค่าศึกบุกค่าศึกบุกค่าศึกบุกอุ้ยแล้วโอ้ยลุงอีกแล้ว
บล็อกพลเอกหน่อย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 เออเออบล็อกพลเอกหน่อยบล็อกพลเอกหน่อย
ลุงก็ปีดเคส
สวยสวยสวย
มาละ
บล็อกพลเอกบล็อกพลเอกเลย อย่าทิ้งพลเอกอย่าทิ้งพลเอก
ปีดเคสมาละ
พลพลเอกต้องอยู่เฉยๆพลเอกต้องนอนนอนทั้งวันนอนทั้งคืน
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้า
เอาไว้มาตามกูแทนละเพื่อน
เอ้ยไอไอไอ ไอไอมึงใครวะ
ไอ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 
ใคร
ไอ
เฮ้ยมึงมึงใครนะมึงใครนะ
ไอกูเนี่ยกูตายแล้วเนี่ย
เอ้า
โอ้ย
พลเอกไปย้วยนี่นะทำไมโดนโดนอะไรมาครับท่าน
ผมโดนตีนิดหน่อยไม่มีคนไม่มีคนช่วยดิไม่มีบอดี้การ์ดเลย
ไอพลเอก
โอ้ ท่านท่านท่านอยู่กับผมอะท่านจะปลอดภัย ก็เลื่อนขั้นกูด้วยไอ้เหี้ย
ไอรอดอมันปล่อยตาย
ท่านชื่ออะไร
ไปปั่นเลยปั่นปั่นเออเออเออปั่นปั่นเลย
รอดอมันปล่อยจ่าตายครับท่าน ท่านครับรอดอปล่อยจ่าตายท่านฮัลโหล
นี่กูต้องเป็นระดอจริงเหรอเนี่ย
ครับได้ครับได้ครับได้ครับ
เอ้ยเราตอน
แล้วมึงเป็นใครนะตูน จำยศไม่ได้วะ
<laughs>
กูร้อยกูร้อยกูร้อย
ร้อยแค่ร้อย
ร้อยไอ้ร้อยไอ้ร้อยร้อย
ไอ้เหี้ยติด
ร้อยบาท
มาลัยมึงอ่ะไอ้เหี้ยไปดีกว่า
ร้อยมาลัยร้อยมาลัยร้อยมาลัย สวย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 
เฮ้ยอย่าบอกดิ
สวยสวยสวย
ไงสัตว์เป็นไงสัตว์รอดอโดนแทนจ่ายอ่ะ
เออรอดอเป็นตัวแทนจ่าซะ
ตาครับ
เก่งมากคุณทหาร
ตาเสียงดังอ่ะหุบปากได้ปะ
เก่งมาก เก่งเก่งมากพลทหาร
เดี๋ยว
เฮ้ยมาแล้ว
เดี๋ยวตั้งวิ่ง
แล้วมึงจะไปรอดออย่างเงี้ยเหรอ
ไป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 
วิ่งสวนตั้ง กูช่วยเราตัวเองตั้งกูช่วยเราตัวเองกู
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยช่วยมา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 มึงเจอพลเอกกูหน่อยมา
กู กูมาช่วยเธอแล้ว
มามึงเจอพลเอกมึงเจอพลเอกมาเอากลับไปเฮ้ยเขาไม่เอาพลเอกเลยไงพลเอกต้องอยู่แบบ
ดอ ไม่เอาเองแสดงว่ามาที่กู
<laughs> เป็นไง
มาที่กูเนี่ย
หากูแน่นอน
เป็นไงพลพลเอกไม่ต้องทำอะไรเลยเกมนี้เอาจริงๆอ่ะพลเอกแบบนั่งเฉยๆก็ยังได้อ่ะ
เออ
นั่งนั่งนอนนอนอ่ะ
เสียงเสียงมอนแอมเบียน ตกใจหมดเลยนึกว่ามีซอมบี้
เออซ่อมมาร้อยซ่อมดิไอ้เหี้ย
ไม่เห็นขึ้นเครื่องเลย ร้อยไม่ขึ้นเครื่องเหรอร้อย
โอ้ นี่นี่รอรอดอโดนแขวนอีกแล้วรอดอ
เดี๋ยวจะช่วยเราลอยเองกูอยู่ใกล้รอดอบ้าน
เราดอนุบว่ะ
มึงอะ
กูกูทำไมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยพูดพูดอย่างนี้จ่าได้ไงวิดพื้นสิบทีนี้
เออ
ช่างหัวแม่งเหยเหี้ย
กูไปช่วยแล้วเพื่อน
ลุก
เอาไม่เอาเอาแต่กู
เอ้ยลุกลุกนั่งให้จ่าลุก
จะจะจะสั่งสอนนักศึกษานะฮะ
จ่าสั่งลุกนั่ง จ่าจ่าสั่งลุกนั่งนี่จ่าสั่งลุกนั่งเลย ลุกนั่งสิบทีปฏิบัติ
เฮ้ยรอดอลุกนั่งหนึ่งทีไป
กูร่างเหี้ยอะไรอยู่ในตู้
อ๋อ
งั้นมึงออกออกตู้สิบทีปฏิบัติ
ขาแข็งเหรอ
ออกตู้เหี้ยอะไรสัตว์
มึงช่วยกูซ่อมได้นะรอดอ
โอ้เนี่ยไม่ฟังไม่ฟังเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูได้
ทำไมหัวใจมัน
ไอ้นี่นะ
ดึงดึงตลอดเลยวะ
อย่าอย่า
ไอ้เหี้ย
อย่าให้ผมต้องลงโทษคุณนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพลเอกแม่งสั่งผ่านบลูทูธ
<laughs> ไปไปลุกลุกนั่งซะ ไอ้นี่มันด่าจ่าหลายรอบแล้วด่าพลเอกด้วย
เฮ้ยสะบัดคอเหรอ อ๋อกูซ่อมให้กูซ่อมให้มึงมึงเก็บอยู่นี่
ก็แค่พลเอกเอง
มานี่แม่มานี่ตรงนี้ตรงนี้มันจะได้ไม่เห็นจากจากจากประตู เออ นี่หน่อยอร่อยแน่
พลเอกต้องด่าๆหน่อยต้องด่าๆหน่อย
รอดอ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
อยู่กับกูเอ้ยอยู่อยู่กับอยู่กับร้อยฮะ
อยู่กับพลเอกไอ้สัตว์
อยู่กู
อ๋ออยู่กับพลเอกแล้วเหรอ
รอดอลุกลุกนั่งหนึ่งทีไปปฏิบัติ
เอาไปไหน
เฮ้ยโอ้โหแถมไม่ด้วยขอบคุณไป
เขาไม่เอาผมเขาไม่เอาผมเป็นไงเขาไม่เอาพลเอกเขาไม่เอาพลเอกแล้วเห็นปะเอาเชี่ยกลับมาเอาดีกว่า ช่วยด้วย
มีคนบอกว่ายศร้อยเอกอะไรไม่รู้แต่เรียบร้อยแน่นอน
ช่วยเอกหน่อย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เขาเอาเขาเอาพลเอกเขาเอาพลเอกกูเขาเอาพลเอกเขาพลเอก
โอ้ ย
พลเอกพลเอกอยู่ไหน พลเอกผมผมผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
อยู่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 ห้องเออโอเคโอเคไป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 วิ่งไปวิ่งไป
ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วเดินไปเดินไปฮะเดินไปฮะท่าน
ยอมยอมตายแทนพลเอกเปล่า
ท่านวิ่ง
โอ้
ยอม
ไปฮะท่านวิ่งไป
โห
โอเคครับโอเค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 
เสียงแบบคนละเสียงกับจ่าที่คุยกับจ่าเมื่อกี้เลยอ่ะ
นี่ ท่านวิ่งฮะท่านวิ่ง
ที่ดูดิโอ้โหที่เขาปูพรมปูพรมแดง
ตามมาเขาตามมา ช่วยหน่อย
ผมรับ
ให้ที่เดินอ่ะ
ผมรับให้ท่านเอง
ได้ครับได้ครับได้ครับได้
ท่านวิ่งไป
ผมรักเองอ่ะ
ครับสวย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 
ท่านทิ้งผมเลย
โอ้โห
เห็นคุณกว่าง
เอาไป โอเคครับโอเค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 
ไม่ใช่มันมาแล้ว ท่านท่านหนีเร็ว
หนีแล้ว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 
ท่านวิ่งเลยฮะไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องช่วยผม คุย
อย่าคิด
ท่านผมตีผมโดนตีแทนหรือเปล่าผมไม่โดน <laughs> ขอบคุณครับท่านผมไม่เจ็บเลยท่านโอ้โห
กูแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้รอรออยู่ไหนวะ
โอ้ย ไปดีกว่า
อยู่ไหนก็ได้เหรอกู
เอ้ามึงเฉกพลเอกเหรอ
เปล่าไอ้เหี้ยกูไอแป๊บ
มึงตายแน่มึงตายแน่มึงตายแน่แกเนี่ย
ไปละจ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรา ไอ้จ่ามึงดูแลเราดอดีๆดิ
<laughs> จ่าแตก
โอ้ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
ก็ต้องท่าน
ไม่ได้เรื่องทั้งจ่าไม่ได้เรื่องทั้งรอดอ
คุณขอบคุณท่านนะ
ท่านฮะท่านอยู่ไหนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
ผมขอบคุณท่าน
อยู่อยู่กลางแบบครับ
นอนนั่นเอง แม่พัดได้ได้ได้ครับ
มันมาครับมันมามันมามันมามามาครับ
ได้ครับท่านผมกำลังไป
มันมาหาจ่ามันมาหามันมาหาพล
คุย ยศร้อยคุยไม่ไก่ชิบหายเลยว่ะ
มันมาหาพลเอก ไม่เอาครับไม่เอา บอกแล้วไม่มีใครเอาพลเอกลง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยพลเอกยังไม่โดนแขวนเลยฮัลโหล
เอ้าก็พลเอก
ท่านพลเอกอยู่ไหนครับ
หายแล้ว
ก็พลก็พล
ท่านพลเอก
เฮ้ยไม่ใช่พลเอกกูกำลัง
เอกก็ต้องอยู่ยศสูงสุดดิวะพล
เอาโอ้โอ้อีเฝ้าอีเฝ้า
โอ้ผีเฝ้าเกิน
ท่านพลเอกไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปยุ่งครับอันนั้นมัน
อีเฝ้าต้องมาช่วยต้องมาช่วยด้วยกันต้องมาช่วยด้วยกันต้องมาช่วยด้วยกันพร้อมกันพร้อมกันมาเลยมาเลย
โอเคครับโอเคครับโอเคครับเฮ้ยเข้าเข้าสองเลยรอรอดอกับนายร้อยเข้าสองเลย เฮ้ยมันมีอะไรอ่ะ
อ๋อช่วยด้วยครับร้อยเอก
เข้าเข้าสองได้ปะเข้าสองได้ปะเออสวย
โอ้ย แทงให้ครับท่าน
ท่านโอ้โหแทงให้แทงให้มาถึงที่ละอ่ะรับไปหน่อย
เออแทงฮะแทงฮะท่านมาแล้วท่าน
<laughs> แทงแทงแทง
วิ่งมาแล้วท่านวู้ฮู้
ผมต้องรับให้วะ
ตอนนี้อยู่ล่างอยู่อยู่บน
เอ้า
ผมต้อง
ไอ้เหี้ยพลเอกล่วง
พลพลเอกต้องยอมเสียสละกันบ้าง
เสียสละแล้ว
จริง
ผลไม่ผลผลผลประโยชน์อ่ะ
ไม่ได้ พลเอกต้อง ผมจะต้องช่วยท่านให้ได้ แต่มีทุกคนเสมอภาคทุกคนทั้งรอดอทั้งจ่า
มิจฉาชีพไอ้เหี้ย
ไม่มีหรอกแต่ว่าท่านห้ามตาย
อ๋อคือเป็นมิตรแบบที่สุดใช่ไหม
จ้า
เออ
จ่าต้องยอม
โอ้
เป็นเล่นทุกวันนี้
เสียสละสินะ
นี่แหละ
ด่ากระจา
เยี่ยมมากจ่าเยี่ยม
เอากูตายแล้วดีกว่า
กระจาตลอดเลย
<laughs> จ่าเยี่ยมจ่าเยี่ยม
ท่านท่าน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า
ท่านท่านท่านให้ผมพีก่อน
โอ้โดดอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าไม่
<laughs>
ท่านฮะอย่าไปสนใจฮะท่านท่านมองหน้าผมฮะตรงนั้นมันอยู่สยองเกินไปถ้าท่านมองหน้าผมฮะ
โมลี่เหรอ
ได้ครับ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 
ท่านอยู่กับผมท่านปลอดภัยฮะ
bye bye ครับจ่า
โอ้
จ่ามะนาว
ไปนะรอดอ
ขอบคุณมากฮะท่านโอ้โห ท่านมีความเอ่อ เมตตามากเลย
เฮ้ยมาดูจับภาพไปที่รอดอฮะรอดอจังหวะนี้กำลังวิ่งอยู่ที่เอ่อตู้ไมโครเวฟฮะ
เอ้า เอ้ามันไปไหนอ่ะ
ปลอดภัยฮะท่านปลอดภัยฮะท่าน
ไปไป
อยู่กับผมฮะ
แอบดู
โอเคมันมามันมา
แล้วท่านท่านท่านวิ่งไปฮะท่านวิ่งไป
เชี่ยพลเอกกับไอ้ใครวะใครนะร้อยเหรอ
ในร้อยในร้อยในร้อย
ท่านวิ่งไปท่านวิ่งไปท่านวิ่งไป
ในร้อยอะพลเอกฮะในร้อยปกป้องพลเอกสุดชีวิตฮะแต่เหมือน
ท่านท่าน ท่านท่านท่าน
ศัตรูจะเอาพลเอกมากกว่าในร้อย
ท่าน
สวยสวยครับสวยเฮ้ยรอรอรอทำดีทำรอรอทำดี
ฮะอุ้ยเรียบร้อยฮะจังหวะนี้
รอรอทำดีมาก
ท่านวิ่งไปฮะท่านวิ่งไปท่านวิ่งไปฮะ
เราต้องเก่งฮะเราต้องเก่งมากเราต้องเก่งฮะเข้ามาเยอะเลยฮะ
เอาเฮ้ย <laughs> เอา
โอ้โนวันฮะ
โอ้เหี้ย
ติดติดตูด
โอ้เหี้ย
อุ้ย โอ้โอ้ครับ
ได้ได้ได้
ออกเลยฮะออกเลยฮะท่านเชิญฮะเชิญท่านออกไปรอ
คน
เอกก็ออกนะครับ
ไอ้เชี่ยเหี้ยติดติดผนังไอ้สัสเอ้ย
เชิญท่านออกไปจากรอดอได้เลยฮะ รอดอเปิดอีกประตูแล้วท่าน
โนวันหรอโนวันด้วย
ท่านพลเอกท่านเชิญออกได้เลยครับ
กูว่าไอ้ killer ตัวนี้มันเป็นประชาชนแล้วกันทุกคน
เฮ้ยไอ้รอรออยู่ไหนเฮ้ยรอดอไอ้รอดอ
ไม่เห็น
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
มาช่วยหน่อยมาช่วยพลเอกหน่อย
เฮ้ยมันไปอีกประตูได้เปิดเลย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 
ไปเปิดประตูหน่อยรอดอ
เปิดเลยนะ
เดี๋ยวพล
เปิด
สาม
เอก
เลยเปิดเลย
สอง หนึ่ง
เดี๋ยวพลเอกพลเอกเสียสละให้
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว ประตูใกล้มาก
อีชาติชั่ว อีหน้าหนัง อีบัญชี
เอา
เฮ้ย
หนังหมา
ท่านระวัง
สามร้อยหกสิบองศาไป
เดี๋ยว
เอาเชี่ยแล้ว
ที่ประตูนี้ มึงกลับประตูเดิม
เอ้าหรือว่าประตูนี้
เฮ้ยตรงนี้มีไหม
ท่าน
อ้าว
เอ้ยมันจะโมลีมึงปะเนี่ย
ไม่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 
รอดอมาช่วยหน่อยรอดอรอดอ
ถ้ามันยังไม่ครบสองร้อย
รับพลเอกไหม
เฮ้ย นักเรียน
เอ้ยรอดอต้องช่วยพลเอกนะรอดอ
เรียนพลเอก
ช่วยพลเอกทีช่วยพลเอก
เรียน
เราต้องช่วยพลเอก
เอ้ยแต่พลเอก
ไอ้จ่าดูแลนักเรียนมันดีๆดิ
ต้องทีพลเอกรอดอรอดออย่า
เอา ไอ้จ่า ดูแลนักเรียนไอ้เนี่ย
เดี๋ยวมึงอยู่เหมือนอยู่ในอะไรวะ ไอ้แม่โคตรอะไอ้
รอดอมันไม่ทำตามคำสั่งนะ
โอ้เสียงดูก็ตลกเลย
ก็ก็ก็พลเอกเคยเคยพลเอกเคยทิ้งกูไว้ก่อนหน้านี้แล้วอะ
เอ้ยอันนี้คนละเกมเป็นคนละเกมกันอันนี้รอดอเหรอ
โอ้ยมึงเอง
อืม
จ่าสามเดือนหน้ากูแต่งเงินเดือนมึง
เดี๋ยวกูตัดเงินเดือนมึง
ไม่ได้ครับ
กูถามก่อน
ผมจะกินยังไงทุกวันนี้ก็เกินจะเจ็ดพันอยู่แล้ว
โอ้โหมันดูมันดูแอดออนแอสองอัน
ต้องถามก่อน คนอย่างรอดอแม่งได้เงินเดือนด้วยเหรอวะ
หลอดอไม่มีเงินเดือนไม่ใช่เหรอวะ